การล้างแอร์โฟร์นาวาร่านะครับนะฮะผมถอดมาจากตรงนี้ ถอดออกมาเลยมันจะมีปลั๊ก เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวนี้ครับ Contact Cleaner นะฮะ ฉีดล้างทำความสะอาดนะฮะ ฉีดเข้าตรงช่องตรงนี้ นะครับ ช่องตรงนี้ ฉีดไปเลยเนี่ย นะฮะโอ้โหใสกิ๊กเลย เมื่อกี้ดำปีฮะ เพราะถ้าไม่ล้าง มันจะกินน้ำมันนะครับ ทำงานลำบากทำงานมือเดียว ล้างให้หมดนะฉีดล้างให้หมดตรงไหนที่คิดว่ามีฝุ่นจับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าน้ำยาพวกนี้มันเป็นน้ำยาล้าง ล้างคอนแทคของชุดอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วนะฉีดเข้าไปมาล้างใสสะอาดแล้วสะอาดแล้ว ต้องล้างนะครับถ้าไม่ล้าง มันจะมีการกินน้ำมันเยอะเลย อืม ร้อย เดี๋ยวเราก็รอให้มันแห้งแล้วหน่อยแป๊บเดียวครับ อืมเรียบร้อย ใหม่เลย โอเค ครับ ใช้ผ้าเช็ดๆดูหน่อยได้ อืมอืม เดี๋ยวนะครับ เนี่ย พอเราล้างอย่างนี้เสร็จเดี๋ยวเวลาเราไปประกอบแล้วก็ประกอบส่วนนี้ลงไปนี่ ให้มันอยู่ท่านี้นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ แค่นี้เพราะว่าลมมันจะมาทางฝั่งนี้เห็นไหม จะเข้าทางฝั่งนี้นี่แล้วก็เสียบลงไป แล้วก็ไขน็อตสองตัวตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ ใส่ปลั๊กเข้าไป ปลั๊กก็จะเข้าทางด้านนี้แบบนี้รูปนี้นะฮะคว่ำลงนะฮะเพราะเดือย เดือยมันอยู่ข้างล่างนี่ เห็นไหม นั่นนะอ่า ล้างไม่ยากครับถอดทำเองก็ได้ นะครับ คือเราจะทำทุกครั้งก็ต่อเมื่อเราเปิด เปลี่ยนกรองหรือถอดกรองอากาศตรงนี้ออกมานะครับทำการเป่า นะฮะ ถ้าเราดูแล้วว่าสภาพของใยมันยังไม่พรุนนะครับแล้วเป่าแล้วฝุ่นออกแล้วเป่าแล้วมันใสเราก็ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับพวกนี้ก็เป็นการประหยัดไปได้อีก นะถ้าเราวิ่งอยู่ในที่ที่มีฝุ่นเยอะๆเราก็อาจจะทำอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับเป็นการถนอมรถไปในตัวนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผมที่รับชมครับ